ฮัลโหลครับ เจ๊
แต่ลุงเก็บแล้วอ่ะ
อ๋อลุงเก็บแล้วเหรอครับ
แล้ว
อ๋อลูกกาแฟ
อันนี้ dry process
อ๋อแล้วเดี๋ยวเราแล้วมันปอกยังไงครับลุง
dry อ๋อมีเครื่องสี
อ๋อ
เหมือนข้าวไหมอะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ตอนแรกคิดว่าเป็นทำเป็นแบบผักออร์แกนิก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหมครับ
อ๋อคือต้องตากให้มันแห้งมากๆเลย
เออต้องตักให้แห้งๆความ
คล้ายๆแบบปอกหมากใช่ไหมครับที่มันต้องตากให้แห้งแล้วก็แกะลูกข้างในออกมาคล้ายๆกัน
ใช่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 
เพราะว่า ย่าผมก็แบบปลูกหมาก
อืมอืมย่าที่ไหนจังหวัดไหน
อืม
ที่ใต้ครับที่ปัตตานี
อ๋ออยู่ปัตตานีโอ
ใช่ครับโอ้
้
ลุงเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ก้น ไง
ลุงเป็นคนที่นี่เหรอครับ
คนเจียงไหม
ลุงคนที่ก้นเจียงไม้ก้นเจียงไม้
คนเฉียงไหม คนเฉียงไหม
เอออยู่ที่นี่
ผมคน
อ๋ออยู่ปัตตานี
อยู่ปัตตานี
เพื่อน ลุงส่วนมากเพื่อนฝูงคนใต้
อ๋อคนใต้ใจถึงนะลุง
ใช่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 
ที่ใจเธอจะผ่อนคลาย เขาทำความฝันการเวลานานนานทำใจคนให้เปลี่ยนแปลง กินได้แต่เราไม่กินกันอะ มีการคัดก็เสียครับ มันต้องบีบแบบเนี้ย
ถ้ามีรูนะ
เหมือนรูแต่ไม่ใช่มันแน่นแต่เนี่ยมัน แค่ ไปหากันกินพวกเมาอาหารที่กินได้ กินได้สักอันหนึ่ง
ถ้าบีบมันจะแบบแตกเลย
มันจะเป็นครับ
อันนี้คือกินได้
กินได้
อย่างนี้เลย
ขาวอันนี้ชื่อว่าละโงกบ้านเราเรียกว่า เห็ดขาวอันนี้หลังคาเดโพครับเดโพอยู่ข้างล่างนี่ครับ
ใช่ ก็ถ้าไม่มีก็เอาเท่าที่มีเนี่ยแหละป่า คือต้องแยกถุง
อันนี้บางก็ใส่
อ๋อ อันนี้ผมดึงเลยนะ
อันนั้นน่ะสองอันนั้น
ป้าชื่ออะไรอยู่คุยกันมา
ป้าชื่ออะไรครับ
ป้าชื่ออะไรครับ
มะกะโพ
มากะโพ
มากะโพ
แปลว่าอะไรครับป้า
เขาเรียกมะกะโพมะกะโพ
มะกะโพ
มะกะโพ
มากับพี่โพ
ที่เขามาอยู่ด้วยอัน
อ๋อมะกะโพ
เขาเรียกมะกะโพ
ป้าคนตีแล้ววะเนี่ย ป้าชื่ออะไรไม่ได้มา
ป้าชื่ออะไร
ใครมา
ป้าชื่อ
เขาเรียกมะกะโพมะกะโพเนี่ย
อ๋อมะกะโพ
นั่นแหละป้าที่ป้ามากับโพป้าชื่ออะไร
ป้าชื่ออะไร
มากับชี
ชื่อปาลีพอ
ปาลีพอ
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 แล้วมะกะโพคืออะไรป้า
มะกะโพเนี่ยเป็นน้า
พี่ลีอ่ะเขาชื่อเจมส์วลีโพ
อ๋อ
คีโพ
เออคีโพคีโพคีโพชื่อเต็มพอ
พี่กรณ์เหรอพี่กรณ์
พี่กรณ์ด้วยทำมันเด่น
รู้เลยว่าป้าชื่ออะไร ป้าชื่ออะไร
มากะโพ มากันนุ่นกับเจนมา
พาขึ้นมาเต้นเลยนะ
น้าป้าเป็นน้า
อ๋ออ๋อ
เขาเรียกน้า
อ๋อ
โอเค
สว่างตลอดไหม
ที่นี่
แห่งหมู่เสกี ดอยแห่งขุนน้ำป่าเขียวขจี ดอยแห่งขุนศรี ปันน้ำสู่นา ไว้ ยังคงมีหวังถึงมันแสนไกล อย่างไรแม้ในสักวัน เธอคงจะพบเจอใคร คนที่เธอก็ถูกใจ ถึงตอนนั้นฉันคงเศร้าใจ บางทีอาจถอยไป แต่เวลานี้ขอรอ เรื่อยไป อย่างไม่มีกำหนด